นี่โอ้เย็น ละอองน้ำลงมามันยิ่งเย็นเลยพี่น้อง
ให้พูดไปตู้จะไปติดงานฮัลโหล
ยังไหนเมื่อกี้นี่เย็นเนาะ
เย็นบอนั้น ยิ้มสกองหรอไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เย็นเนาะเย็นเนาะโอ้พี่พี่น้องเอาเข้ามาทางในนี่เนี่ยเขาก็จะมีเกียร์พี่น้องยินเสียงเกียร์เนาะ ตัวเกียร์นะอยู่ว่าก็หลายพี่น้องนี่ ซื้อกันแล้วไหม
จอกหาเลยจอกกิน
เอาจอกห้าพันกันเลย โอ้กันแล้วมีไส้อย่างเนี้ยนะ
มีเปลือกกับบักพร้าวเอาปนกัน
โอ้ เอา สาวพวกสลีกินกันแล้วพี่น้อง <laughs> สบายดีทุกคนเนาะวันนี้เราก็อยู่ที่ประตูไซเนาะวันนี้บาอ้นกับพาพามาเลาะเนาะ ในเอ่อตอนแรง แบบ มาเบิ่งช่วงแรงๆเนาะว่าอยู่ประตูไซนี่เป็นแบบใดพี่น้องภาพบรรยากาศเป็นแบบใด นี่เขาก็มากับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะสาวนี้ นี่สาวพงศลีเนาะพี่น้องกับ พาสาวนี่มา ย่างเลาะอยู่พี่น้อง อันนี้มาเคยมาตลอดบ่
เป็นมาสองสาม
มันได้มาตลอดเหรอ
มา
มา
มาสามสี่เทื่อ
มาสามมีเสื้อแล้วเออพี่น้อง พาไปเลาะโอ้เขาเปิดน้ำเลยนี่นะ นักท่องเที่ยวกันหลายพี่น้อง คนมีทั้งคนลาวคนต่างประเทศนะคนจีน อันนี้ก็มาได้ใส่นะ
มาแต่พงศลี
เออมาไกลนะ พงศลีมีบ่เนี่ย
บ่มี
บ่มี
มีแต่ภูฟ้า
อ่า โอ้เขาเปิดน้ำพุเลยนะที่นี่ก็จะมีบริการถ่ายรูปเนาะพี่น้องถ่ายตากล้องกันเนาะ โอเค สาวไทยต่างประเทศนะพี่น้องนี่โอ้เย็น ละอองน้ำลงมามันยิ่งเย็นเลยพี่น้อง ทุกคนเห็นไหม โอ้มีเสียงมีเสียงเลยพี่น้อง โอ้ เย็นเนาะเย็นเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง คนไทยนะโอ้เป็นเด็กน้อยโอ้ เย็นเนาะเย็นเนาะ
ให้พูดไปตู้จะไปติดงานฮัลโหล
ยังไหนเมื่อกี้นี่เย็นเนาะ
เย็นบอนั้น ยิ้มสกองหรอไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เย็นเนาะเย็นเนาะ
ฮัลโหลเมื่อกี้เย็นบ่เย็นสบายดีไหมล่ะ
นี่เราก็มาเป็นครอบครัวพี่น้อง คนต่างแข่งก็อาจจะมาพี่น้อง มานี่ก็จะมีบริการถ่ายรูปพี่น้อง ถ่ายรูปก็บ่แพงเนาะอ่า สามพันหรือสามสิบพันเนี่ยต่อรูปหนึ่งพี่น้อง ต่อประมาณอยู่อ่ะ ห้าสิบบาท
ยามเบิ่งก่อนแล้วค่อยเบิ่ง
นี่เลยพี่น้อง เด็กน้อยก็จะมากขนาดแหละน้ำเพราะว่าอากาศอยู่ นครหลวงค่อนข้างที่จะร้อนประมาณ สามสิบปลายเนาะสี่สิบพุ่นละ ช่วงเว้นช่วงอันกลางเว้นนะพี่น้อง ว้าวโอ้โหพระเจ้า โอ้ละอองน้ำพี่น้อง โอ้นี่นี่ นั่นนะ โอ้ พี่น้อง โอเคเดี๋ยวบาโอนสิพาทุกคนย่างไปเลาะ ทางประตูใสพี่น้อง ทาง ทางขึ้นเลย ตะกี้เพิ่นก็เปิดให้ขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นบ่ให้เปิดให้ ขึ้นชมทางวิวทางเทิงละบ่ว่าเป็นหยังพี่น้อง อืม
มีนกนะไอ้นั่นที่เรา
โอ้พี่พี่น้องเอาเข้ามาทางในนี่เนี่ยเขาก็จะมีเกียร์พี่น้องเห็นเสียงเกียร์เนาะ ตัวเกียร์นะอยู่ว่าก็หลายพี่น้องนี่ ปิดว่อนอยู่เลย อยู่ ทางลุ่ม แล้วก็มีอ่า นกนี่ก็นกแอ่นเนาะ แอ่นมีเกียร์พี่น้องโอ้มันเฮ็ดทางมาอยู่นี่ เสียพี่น้อง นี่เนาะอยู่นี่เพิ่นก็จะใส่ไฟประดับประดานะพี่น้อง สวยงาม นี่พี่น้อง ขอย่างเลาะๆเห็นที่พักนิดนึงนะพี่น้อง เนาะ สวยงามทีเดียว พี่น้อง ก็จะมีคนมาย่างออกกำลังกายนะพี่น้องที่นี่ คนมาย่างเล่น การจราจรรถลา รถก็จะเอาหลายเนี่ย ก็บ่หลายปานใดเพราะว่ามื้อนี้เป็น วันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ นี่สวยงามอีหลีพี่น้องประตูไซ สปป.ลาวเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้อยู่นี่มันจะมีขายกระแลมนะกระแลมเป็นจอกนะเดี๋ยวไปซื้อกระแลมกิน โอ้มีสามร้อยนะ มาตุกๆนะ
แต่ตรงนั้นไป แต่แท้นั่นเขาให้ พอทานถูกน้ำแล้ว
ซื้อกระแลมได้
จอกหาแล้วจอกกิน
เอาจอกห้าพันก็ได้ โอ้กระแลมมีไส้อย่างเนี้ยนะ
มีเปลือกกับบักพร้าวเอาปนกันบ่
โอ้ เอาบนกันรถเกือบมะพร้าว
เอาจอกจอกว่ะ
สองจอก
จอกจอกแล้วต้องเวียดมึงเข้าใจเลยเตะ
<laughs>
มึงจะตักใส่เขาสามจอกอะไรเลยตอนกี้
เออพี่น้องกระแลมจอกที่กินได้ทั้งจอกเลย
พลังมามัน มันผู้เดียวตักมาสองจอก
ไอ้เผือก
ที่กินกระเลียมของ
โอ้ย
ฮะ
คนลาว
บ่ มาสุดท้ายมามันกันในใจให้ตูนั่น
มีเผือกแล้วก็มะพร้าวนะมีสองไส้เอาสองไส้เลย
มันถามก่อนว่าเจ้าเอาอยู่อ่ะ
จอกห้าพันกีบ จำเถอะ กระแลมละ
พอดีอ่ะ โอ้งาม
แซ่บ
สามจอก แซ่บบ่
ยังชิวๆ แซ่บ
แซ่บบ่ วิธีกินกะแลมของคนลาวเฮ็ดจั่งใด
แซ่บ เอาผู้ชีอันไอ้พวกสลีกินยังไงสัก สาวพวกสลีกินกันแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศร้อนกินกระแลมเย็นๆเนาะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
ต้องมาลองเด้อมาลองบ่ฮู้
มาปูไซต้องกินกระแลมเนาะ
แซ่บ
ลองกระแลม นี่นะพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะเพิ่งมาเก็บภาพบรรยากาศแบบงามๆพี่น้อง นะ นี่ ค่ำคืนใน นครหลวง ที่ประตูไซพี่น้อง ท่องเที่ยวหลายพี่น้อง มีทั้งพี่น้องชาวไทยเนาะ ชาวไทยต่างประเทศคนจีน เวียดนามมี มีหลายนะพี่น้อง ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศลาวพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับ สู่ประเทศลาวเด้อ Welcome Welcome to ลาว พี่น้อง ลองถ่ายรูปเก็บภาพพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ว่าสิไปเลาะลิ้นอยู่แถวใดหรือว่ามีความน่าสนใจใดๆลาไปก่อน คราวนี้ ลาลา
บ๊ายบาย
ทุกคนนะ
อีหยังเธอเฮ็ดหยัง อ๋อต้องค่ะ แม่นหยัง
ย่างมาเลยฮะ